เอโยเอโยสวัสดีครับ สวัสดีชาวนอนน้อยทุกท่านด้วยนะครับพบผมนายก้าวCKModifyครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Fall Guys ผมเพิ่งเล่นไปตาเดียวเอง แล้ววันนี้ เราก็มาอยู่กับ หมอจากช่อง Spooky World Gaming หมอทักทายหน่อยหมอ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ไปเพิ่งเล่นกันตาแรกเอง
อ้าว ตาแรกอ่ะ
<laughs> ใช่ไปนี่ตาที่สองแล้วไปลุย
โอเคโอเค เอาวิ่งแข่งเออไม่ยาก
นี่ แข่งแล้วมา
เออวิ่งแข่งไม่ยากโอเคที่หนึ่งจะได้โก
มันนี่เนี่ยมันไปคูณแต้มข้างนอกอ่ะ
ท็อป 20%
มันคูณแต้มข้างนอกอ่ะ
เออใช่คูณแต้มใช่ป่ะแล้วก็เราก็ได้เลเวลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เมื่อกี้เห็นมันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นแค่ได้บอลก็พอแล้วมั้ง
อืมแค่ผ่านก็พอแล้ว
อุ้ยด่านนี้ อุ้ยด่าน
เดี๋ยวมาเจอกันด่านสุดท้ายแล้วกัน
ถึงเปล่าเราอ่ะ <laughs> เหรอ
อย่าเจอไอ้ด่านเก็บสกอร์แล้วกันไอ้ด่านเก็บสกอร์นี่คือแบบโอ้โห
อยากจัด อยู่ไหนเนี่ยโอ้อยู่ข้างหลังเลย
อยู่ไม่เคยถึงอะบอกเลย
เอาหมออยู่ฝั่งนู้นเลย ไป
เออใช่ ไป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 
ดึงตัวหมอกด spacebar ไปมันดึงมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอ้ยอุ้ยหัวแตกหัวแตก
ไวกว่าเยอะเลยเหรอ
ใช่ใช่มาเดี๋ยวหัวเพื่อนด้วยอุ้ยหัวแตก
เฮ้ย เกือบไป
โอ้ย
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกบอกเลย
ไม่โดนคนรอบเดียวโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ยที่โหลเลย
ลาก่อนลาก่อนเฮ้ย
ที่โหลเลยเนี่ยด่านนี้อะไรเนี่ย
โอ้ยโดนต่อยโอ้ยโดนต่อยเกือบตก
โอ้ อันนี้อะไร
เกือบตก
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห แม่งเพื่อนแม่งชนมา
โอ้มันลื่นด้วยนี่หว่าเฮ้ย ฮึบฮึบฮึบ
ไปก่อนขอไปก่อนเอาตก
โอ้ยเพื่อนเดียบ
โอ้โหอะไรวะ
หมออยู่ไหนหมอฮึ
อยู่หลังแล้วเนี่ยอยู่หลังแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ต้องรอก่อน อยู่ด้วยกันนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยผ่านไปสองคนแล้วผ่านสองคนแล้ว เฮ้ย
นี่อยู่ท้ายเลยนี่หว่า เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย
หายแล้วชิบหายแล้วจะเข้าทันหรือเปล่าวะเนี่ย
คนที่ห้าคนที่ห้า เฮ้ยเพิ่งห้าคนเอง ไปเก้าคนแล้วหมอหมอลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดน เดี๋ยวเดี๋ยว
อู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะถึงไหมเนี่ยวันนี้
ตาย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 
ออกซ้ายหมอออกซ้ายออกซ้ายเออออกซ้าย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 
บอกเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเออ
พัดลมพัดลมระวังพัดลมเฮ้ย19ทันอยู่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 
18 18 ทันอยู่ใช่ไหมทันอยู่ทันอยู่
เออมันจะไม่ทันก็ตรงนี้เลย
เดี๋ยว โอ้โห
อีกสี่สามคนหมอสามคน
เรียบร้อย
อีกคนเดียวหมอคนเดียว
เฮ้ย
เอ้ยโอ้
ขอไปก่อนเอาโอ้โหเรียบโห
ย
ด่านแรกก็ไปแล้วโอ้
โอ้หมอ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง มาชุดมาลุ้นมาลุ้นมา
โอเค อ่ะ
ไอ้ภารกิจวันนี้ผ่านถึงด่านสามกระบุญแล้ว
เดี๋ยวเชียร์ ไอ้กิ้งก่ากิ้งก่า
อ้าวไม่เทียนเฉย นี่ผ่านถึงด่านสามกระบุญแล้วเนี่ย 2 1ไปดิเอ้า
อ่า
เข้าวงเลยเข้าวงเข้าวง
เดี๋ยวเอ้ย มันไม่ใช่กิ้งก่ามันเป็นมังกรนี่หว่าเออ
ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้ก้าวอยู่ไหนวะ
อยู่ที่สุดท้ายเลยอ่ะ มันต้องไปทางไหนทางนี้อ่ะ
เดี๋ยวหาไม่เจอ
มันต้องไปยังไงทางไหน หรือว่าเก็บให้ครบก็พอ
เออเก็บให้ครบก็พอ เก็บให้ครบ35อัน
เฮ้ยมันฝั่งนู้นมีสีทองอุ้ยติดหน้าทิ่มเลยกู
ผ่าน 12คน
ขอสไลด์ไป
เอ่อ
12แล้ว12แล้ว
เอาเนี่ย
ฮึบ เฮ้ยล่วง อ๋อมันล่วงได้มันจับมาเริ่มใหม่อ๋อ
เออใช่ใช่
เออชน
ขอให้เก็บให้ผ่านก็พอ
โดดขึ้นมาไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อมันไม่ต้องกดค้างก็ได้นี่กดค้างตั้งนาน อู้ แล้วเขาไปฝั่งนู้นกันยังไงอ่ะ
ตอนนี้19แล้ว
โอ๊ย <laughs> เต็มหัวเลย
เฮ้ย ยังไม่มีใครครบยังไม่มีใครครบได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย เฮ้ยขึ้น
เอาเดี๋ยวตก
เฮ้ยลูก โอ้ไกลเลยเอาไหมอยู่ไหนหาทางไปไม่เจอลูก เฮ้ยได้อยู่
อืม มีคนผ่านหนึ่งคนแล้ววะ
ฮึบเฮ้ยคนผ่านหนึ่งคนแล้ว22แล้ว22แล้ว2คนแล้ว เฮ้ยจะผ่านมั้งเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยว
บิ๊กบูลลี่ไม่เอาแล้วตรงนู้นเฮ้ยรอดูวู้ฮู้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหสีทอง
ฮึบ เอ้ยล่วง 28เฮ้ย
สีทองนี่ได้แต้มเพิ่มหรือเปล่าโอ้โห
เร็วอีก7อัน7 อัน
ผ่าน 7คนแล้วอีกเหลืออีก5คนเหลืออีก5คนเก็บคะแนนเก็บคะแนน
เหลือ7อันเหลือ7อัน
อุ้ยผ่าน9
เฮ้ยผ่าน9แล้วเฮ้ย
เหลืออีกสี่วงเข้าให้ได้เข้าให้ได้เข้าให้ได้สี่วงแค่นั้น11 12
ผ่านปะวะ ผ่านปะวะ โอ้ยหัวทิ่ม เฮ้ยเร็ว
อีกวงเดียวอีกวงเดียวอีกวงโอ้โหเรียบร้อย
โอ้ยไม่ทัน ตามไป
โอ้โหเดี๋ยว
เอาไป
เออ
มาแล้ว
อ่ะด่านวิ่งเฮ้ยด่านนี้ด่านใหม่ด่านใหม่เออ
ไม่ได้ไงอ่ะ
มันไม่เหมือนเมื่อกี้เลยนะ
นี่กระถีบอย่าโดนเหรอ ห้ามโดนพอโดนมันจะเด้งๆอย่างเงี้ยป่ะ
เออแต่ก็คือประมาณว่าให้เราวิ่งเข้าเส้นชัยนั่นแหละ
โอเค
เอ้ย
อัดยังวันนี้อัดแล้ว โห
มา
หมออยู่ไหนหมออยู่ข้างหลังอะ
ตัวเก้าอยู่ด้านหน้าวะ
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอย่ามาจับไอ้บักขี้เกียจอย่ามา
เออใช่ เดี๋ยว
อึ๊บขึ้นขโมยง่ายกว่าหมอขึ้นขโมยง่ายกว่า
กระโดด เฮ้ยเนี่ยโอ้โหเป็นด้านล่างดีกว่าไปด้านล่าง
เฮ้ย อันนี้อะไรอันนี้ป้ายเหรออ๋อป้ายต้องตามนี้ ไป
เออใช่
อุ้ย
เดี๋ยวอู้ตามเก้าตามเก้าเดินตามไปเดินตามไปเดินตามไป
เอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเบียดโดนเบียด เดินมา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 เร็วเดินมาเร็ว
easy บอกเลยด่านนี้ easy เดี๋ยว
เร็ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยรออยู่รออยู่ โอ้โหลูกอมลูกอมยักษ์
โดนหนีบ จะ
อะไรเนี่ย
บอกเลยนี่ จุก
อันนี้อะไรข้างบนลื่นข้างบนลื่นข้างบนลื่นอุ้ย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 แจะแจะแจะเดินแจะแจะเอ้ยเอ้ย
มาสเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย
เฮ้ยผ่าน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 อุ้ยอุ้ยเพื่อนจะจับดิเพื่อนจะจับ
โอ้
เฮ้ยเข้าที่สามเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เหรอกระโดด
เออเข้าที่สาม เฮ้ยหมอเข้าที่เท่าไหร่
โอ้โหเข้าแล้ว
เข้าอยู่ใช่ไหม
เข้าที่เท่าไหร่วะ <chuckles> 6หรือเปล่า6หรือ7นี่แหละ
น็อกเดอะบอลเก็บสกอร์อีกแล้ว
ด่านอะไร โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า โอเคอ๋อต้อง
ช่วยกันใช่ไหมเนี่ย
ก้าวถ้า ก็ มันมีสองฝั่งใช่ป่ะถ้าอยู่คนละฝั่งนี่ต้องสู้กันแล้วว่ะ
เฮ้ยอยู่คนละโดม
อ๋อ ก็คือเรามีคู่แข่ง
เป็น
ต่างหากใช่ป่ะเออ
ของตัวเอง
เออใช่มีคู่แข่งเป็นของตัวเอง
ไอ้ฝั่ง
อ่ะ
ใครไม่รู้อ่ะนี่ทำอะไรอ่ะให้โดนผมก็เทคบอลพอ
คงงั้นมั้ง
บอลไม่ลงมา
แล้ว บอลมันอ๋อเนี่ยเนี่ย
ทำไงอ่ะ
ปุ๊บ
อ้าวชนะเว้ยเฮ้ยพอยหนึ่งพอยหนึ่ง
เอ้า
มันจะมีจุดดำๆอยู่ปึ้งเอ้าโดดเดาะผิดทาง
อ๋อเดี๋ยวอ๋อ เอา
มันจะมีจุดดำๆอยู่บนพื้นอ่ะหมอ
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยได้2 point แล้ว
อ่าอุ้ยเฮ้ย
ฮึบ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ดู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เฮ้ย3 point แล้ว3 point แล้วเฮ้ย3 point แล้วเว้ย3
อะไรวะ เล่นยากชิบหาย
point แล้วเว้ย
โอ้ได้3 point แล้ว3 point นี่ก็คือรับไม่ได้
4 point โอ้ได้4 point แล้ว
กระโดดไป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  อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยววะ
โอ้โห
มาดิโอ้โดดเลย
ทำไมมันสลับกันอย่างนี้วะเนี่ย
โดดเลยโดดเลยโดดเลย
เฮ้ยมันเล่นยากจังวะ
มันต้องดูที่พื้นกัดจังหวะดีๆเฮ้ย5
เอา 4 point แล้ว
point แล้ว5 point แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบ
เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าสลับกันอย่างนี้คือแบบ
ฮึบ
ต้องวัดดวงเรื่องเวลาอย่างเดียวแล้ว
เฮ้ยได้อยู่6 point แล้วหมอเฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนอือหือ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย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 ไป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 เฮ้ย
เฮ้ยอย่าง นี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา
7 point แล้วเว้ย
อีกฝั่งได้5 point แล้วว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวโอ้โห
หมอได้กี่ point แล้วหมอ
จะแพ้หรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่หมอใจเย็นหมอใจเย็นมันต้องใจเย็นมันต้องใจเย็น ฮึบเอา
จังหวะ
ได้7 point ได้7 point
นี้อุ้ย
เฮ้ย
ตามอยู่2แต้มอ่ะเหลืออีก10 กว่าวิได้หรือเปล่าวะ
ได้อยู่ ตาม2แต้มใช่ไหมตาม2แต้มทันอยู่เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะจังหวะนรกจังหวะนรกจังหวะนรก
เฮ้ย
เรียบร้อยคะแนนเท่ากัน ตอนนี้ดรอแล้ว
เจอกัน เฮ้ยชนะเว้ย
เฮ้ย
7-4
แพ้ <chuckles> แพ้
แพ้เหรอ เอา
เออใช่
หมอ
ลูกสุดท้ายน่ะแพ้
เอา
เมื่อกี้คือ
final round อะไรอ่ะ
ลุ้นอยู่ถ้ามันรับไม่ได้คือจะชนะแล้ว
อ๋ออันนี้อยู่บนพื้นที่นานที่สุด
แต่พอดีว่ามันรับได้
อย่าหล่นลงไปใช่ไหมหล่นไปให้ช้าที่สุดเหรอ
เอออันนี้ ใช่เอาชีวิตรอด
มา โอ้
ไอเหมือนเกมไออะไรนะเหมือนเกมในโทรศัพท์อะจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
อืม
ที่มันแบบอยู่บนหลังผึ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ให้
นั่น
รอดนานที่สุด
โอเค
ก็พยายามวิ่งพยายามวิ่งไป วิ่งไปอย่าตกมันมีเวลา
กินขอบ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 เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันตัดคณะเพื่อนมันตัดคณะหมดเลย
ตอนนี้คือมันต้องการคนตกแค่8คน
เอ้ย เอ้าลูกเอาเลย
อุ้ยเอา
อุ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
พยายามวิ่ง
วิ่งลงยาวเลยลงยาวเลย
วิ่งรอบๆ เออวิ่งรอบๆให้แบบเพื่อนมันตกมาแล้วก็ให้มันตกไปเลยอ่ะ
เพื่อนตกไปก่อนเว้ย อะไรแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยปุ๊บ
รอดรอด
เอ้ย
เอาให้รอดเฮ้ยเดี๋ยวจะตกแล้ว
ไอ้ข้างบนชนะได้เลยเมื่อกี้ ข้างบนอ่ะ
ไม่มันต้องการคนตกแค่8คนถ้ามีใครตก8คน ก็เราก็ได้
เอ้ยยังอยู่เว้ยเอ้า ยังอยู่ยังอยู่โอ้โหดีวันดีโอ้ยเดินได้คุ้มค่าเดินได้คุ้มค่าเดินไม่คุ้มค่าเดินได้คุ้มค่า
แต่อยู่นานมากไปก็ไม่ดีนะถ้าตกไปอาจจะยาวอย่างนี้เลย
เฮ้ย โอ้โห
ยาวอย่างนี้เลย
eliminate ไปหนึ่งอุ้ยเอ้ยมันดักหน้าดิอู้
ตกไปหนึ่งแล้วตกไปหนึ่งตกไปสอง
สองแล้ว
อันนี้คือเป็นแบบแพลตฟอร์มสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วเนี่ยเฮ้ยเอา
อ้าว เห็นจะ โอ้
เรียบร้อย
โห
บอกเลยว่าด่านนี้เซียน
เล่นยังไงอะ
เคยเอาด่านนี้ลงคลิปไปแล้วบอกเลย
เล่นยังไงอะ
อ๋อก็คือวิ่งแข่งจนจบนั่นแหละแต่ก็ประมาณว่ามันจะมีไอตัวที่แบบแผ่นจานที่มันหมุนเนี่ยเออเราต้องวิ่งตามเราพยายามวิ่งให้อยู่ตรงกลางไว้อะ
อ๋อ
เราจะไม่โดนเหวี่ยง
โหไกลไว้ด่านนี้
ได้อยู่ได้อยู่ แต่นี้เวียนหัวนิดนึง
ไปลุกไปลุกไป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 
กาวด้านหน้าเลยนี่หว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกเลยบอกเล้ย
โอ ย เอ้ยผิดทางผิดทาง
ได้อยู่ได้อยู่ด่านเนี้ย
เอ้ยเพื่อนอย่าเหยียบดิ เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แอบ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  แอบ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  เฮ้ย แอบ
ลูกบอลนี่มันออกมาสลับกันหรือเปล่าวะ
สลับสลับสลับ
เฮ้ยจุกจุกก่อนจุกก่อน
เอ้ยอุ้ย ได้แหก
จุกก่อนจุกก่อนบอกเลย จุกเก่งอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ก้าวนำอยู่นี่หว่า
ไม่รู้อ่ะตามเพื่อนเอ้ยตกเอ้ยบอกไม่ทักตกตกเลยเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นทางไหนอ่ะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วขึ้นทางไหนวะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ขึ้นทางไหนอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยตกตก อ๋อ อันนี้ไงโหตามหลังก้าวมาเลยเนี่ย
โอ้รอดอยู่ รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ เอ้า
ได้อยู่ได้อยู่
มันเป็นพื้นก็ไม่บุก
เวลาเหลือเฟือ
อุ้ย
ลืมบอกไปโทษที
เอ้ยอู้หน้าแหก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหลูกบอล
ไอ้สีเหลืองนี่โดนได้ปะเนี่ยโอ้ โอ้ย
อ่าโอเคผ่านละ
โอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะโดนได้ไหม โอ้เพื่อได้แหกไปแล้วหนึ่ง
<laughs> อย่าโดนดีกว่า
เฮ้ยรอดแล้ว
แต่นี้ไม่ยากแต่นี้ไม่ยาก
เข้าที่ 11 โอ้ยสีเขียวโอ้โหสีเขียวโดนสองดอก
อ่าเดี๋ยว
โอ้ย
ไอ้ผ่านไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านผ่านด้วยผ่าน
ทำไม
มันดูเหมือนจิ้วคน
เข้าแบบทุลักทุเล
นี่ดูดิเฮ้ย ลายพรางลายพรางผ่านมั้งเนี่ย ไม่น่าทันลายพรางไม่น่าทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรผ่าน
เนี่ยไม่น่าทันโดนชนบิน นี่กัปตันเข้าไปแล้ว
top 50
แถว50เหมือนกัน
ได้หรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยผ่านอยู่แล้ว
ต้อง รู้สึกว่ามันดันกันได้ด้วยหรือเปล่า
ดันได้ดันได้ เล่นเป็นแล้วอันนี้เล่นเป็นแล้ว
โอเค
เคยเจอรอบนึงเล่นเป็นแล้วแสงอยู่ตรงกลางใช่ไหมตรงกลาง
เออใช่
เห็นเพื่อนมันชอบโดดขึ้นพัดลมอ่ะ
เดี๋ยวลองตามเพื่อนก่อน
มา หมออยู่ฝั่งไหนหมออยู่ฝั่งนู้น
เอาอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย
หมออยู่ฝั่งนู้น
เอาฝั่งนู้นเหรอ
ไป
แก
เฮ้ย ฮึบแสงมานี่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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย 15% แล้ว 15% แล้ว
กระโดดตามพัดลมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเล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 ย เอ้ย
แสงมันไปไหนวะแสงมันไปไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้
เอ้ย
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
49แล้ว 49แล้วโอ้ยใช้ได้แล้วเนี่ย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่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 บอกเลย
โอ้ยโอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
ได้อยู่
เฮ้ยเพื่อนผ่าน2แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
มันไปทางไหนวะแสง
9แล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เจ็ดเจ็ดเจ็ด 70% 70%อยู่
วินาทีนี้ครับคือเสียงผมหายเพราะเมื่อกี้ทำไมตกถ้าผมได้ยินสังเกตดีๆครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ก็เลยทีนี้ไม่ได้เช็คด้วยว่าเสียงมันยังอยู่เปล่าแต่คือในคุยที่ขอบมันยังปกติ
เดี๋ยว อะไรวะพัดลม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ก็เลยทำให้
86 87 88
ตอนนี้ได้ยินเสียงหมอ <laughs> โอเคครับ
ได้อืมได้อยู่
ไป เราไป รับชมกันต่อครับผม
โอ้โหในที่สุดก็พ้นด่านสองแล้วบอกแล้วสีมันไม่เป็นมงคลนะเมื่อกี้ เออใช่ต้องสีเหลือง เอ๊ะแสดงว่าด่านนี้มันน่าจะมีสักห้าด่านหรือเปล่าด่านที่สองก็เอาแค่15คนเอง เอา15คนเออเอาตั้ง15คน วิ่งแข่ง ขอวิ่งแข่ง อ่าใช่วิ่งแข่งโห เจอชิวๆไม่ได้มันเหลือนิดเดียวอะ หืม ตอนนี้มันเหลือ15คนใช่ไหม มันเอากี่คนวะ เฮ้ยเออ จะไปยังไงวะเนี่ย อ๋อมันต้องกระโดดข้ามใช่ป่ะโอเคมา เก้าโอ้เอา9คนเฮ้ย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  เริ่มแรกมันก็ตกแล้วเฮียเฮียเฮียแล้ว เฮียแล้ว เอ้ยมัน ฝากความหวังไว้ที่9แล้วตอนนี้ เหี้ยแล้ว เฮ้ยผลักกล่องได้ด้วยเหรอ อ๋อมันเกาะได้ด้วยนี่หว่า เออโอ้โห ไอเราก็แบบ เฮ้ย นี่แหละนี่แหละเอาเฮ้ยโอ้โหไม่ถึงว่ะ รอเพื่อนผลักก่อนรอเพื่อนผลักก่อน เดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนโอ้มีคนไปได้แล้วอ่ะมีคนไปได้แล้ว อ๋อได้แล้ว เดี๋ยวดิ หาทางก่อนหาทางก่อนหาทางก่อน เฮียโอ้ยเหี้ย เดี๋ยว ทำไมกระโดดข้ามไม่ได้วะ ไอ้นั่นมันเซียน <laughs> เหี้ยเดี๋ยว มัน ทำก่อนว่ามันขึ้นไปยังไงวะ เฮ้ย เขาขึ้นไปแล้วเขาขึ้นไปแล้วเขาขึ้นไปแล้ว เฮ้ย7 8 8 9ขอ รอบนี้ขอบอกเลย รอบนี้ขอ <laughs> เฮ้ยแข่งกันแบบสองคนจริงนะคือแบบ ใครสักคนต้องเข้าอ่ะ เออ รอบนี้ จะเกิดบอกเลยจะเกิด เดี๋ยวด่านต่อไปด่านอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้ด่านเมื่อกี้นี่เองด่านสุดท้ายด้วย เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวใช้เทคนิคแบบ ยังไงตกก่อนแต่วิ่งรอบๆเลย <laughs> ตอนนี้มัน อ๋อคือโอเคตอนนี้คือด่านสุดท้ายแล้วเอาหนึ่งคน หนึ่งคนที่เหลืออยู่ 3 2 1อ้าวเอาเดี๋ยว โอเคโอเคโอเคได้อยู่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 เฮ้ยโหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อ้าว ยัง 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 ไม่แต่ขอลงไปก่อนแล้วกัน เบียดเบียดเบียดให้คนอื่นตกเบียดให้คนอื่นตก เบียดให้คนอื่นตก เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอย่าหยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยอย่าชนดิอย่าชนดิขอละ ขอละบอกเลย มันไปวัดกันที่หลุมสุดท้ายอ่ะ มันไปวัดกันที่หลุมสุดท้ายแน่นอนเลยว่ะ มาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย อะไรวะ เอา พนันว่าใครจะชนะอ่ะ อ่า ตัวสีแดงนี่แน่นอนตัวสีแดง เออเฮ้ยตัวสีส้มหรือเปล่ามันแดงหรือส้มวะ มันยังไม่ตกเลยนะ เห็นไหมตัวสีส้มนี่ป่ะ ใช่ป่ะ เออ แม่งเอ้ย
โอเคครับสำหรับวันนี้กับผมนายก้าว CKModify และหมอจาก Spooky World Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมไปกดไลค์กด ไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ผมสองคนด้วยนะครับ ช่อง CKModify และก็ช่อง Spooky World ครับผม สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย